เป็นนาฬิกา โบราณนะเพื่อนแต่เอามาเปลี่ยนหน้าใหม่ ให้ใช้งานได้ ตรงนี้ก็วางไว้บนบน หน้าเตาผิงนะเพื่อน ใช้ได้ สวยน่าน้อยว่า เขา เอามา ขัดหน่อยนะเทียน ที่ตั้งเทียนนี้ก็เอามาพ่นสีเป็นสีดำให้เข้ากับเป็น นาฬิกาหินอ่อนเนาะ สองข้าง น้อยไปแล้วล่ะเพื่อนขอบคุณมากนะคะ